ข่าวดีเช็คด่วนนะคะ เตรียมปรับเพิ่มเบี้ยคนพิการนะคะ จากเดือนละ แปดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนหน้าจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้มีรายละเอียดมาฝากด้วยค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ก็มีข่าวออกมาเนาะว่าเบี้ยคนพิการนะคะ จะมีการปรับจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ วันนี้ก็เลยไปหาข้อมูลนะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะ นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะคะ โดยเนื้อหาข่าวเนี่ยก็ได้กล่าวถึงกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็เตรียมชงครม.ปรับเบี้ยคนพิการจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ รวมถึงข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขยายเวลากู้ยืมเงินประกอบอาชีพฉุกเฉินไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีนี้ด้วยนะคะวันนี้นะคะรัฐบาลก็เดินหน้าปรับเพิ่มสวัสดิการเบี้ยคนพิการนะคะสำหรับกลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการเนาะโดยเรื่องนี้นะคะอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเห็นชอบปรับเพิ่มสวัสดิการเบี้ยคนพิการนะคะจาก แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะโดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะก็เตรียมที่จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะนำข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนะคะ ก็จะปรับเพิ่มให้สำหรับกลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะนอกจากนี้นะคะข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะก็คือขยายระยะเวลาการให้กู้ยืมเงินประกอบอาชีพ กรณีฉุกเฉินนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะจากเดิมเนี่ยที่จะหมดเขตในเวลาสิ้นเดือนนี้นะคะวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมก็ขยายออกไปนะคะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลยผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ สามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะหรือไปสอบถามที่ศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดทั่วประเทศนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเนาะก็คือเบอร์โทรนั่นเองนะคะรายละเอียดนะคะพี่เกดจะใส่รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมไปดูกันนะคะรักษาสิทธิประโยชน์กันเนาะใครที่อยากประกอบอาชีพนะคะสำหรับผู้พิการตอนนี้มีเงินกู้ฉุกเฉินนะคะที่จะมาช่วยเหลือเราแล้วก็ขยายเวลาการกู้ยืมออกไปอีกนะคะก็เตรียมตัวนะคะฟังข่าวดีกันเดี๋ยวน่าจะเข้าครม.ในเร็วๆนี้นะคะสำหรับ การปรับเบี้ยคนพิการจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะถ้ามีความคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะนับว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะคะสำหรับปีนี้ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกันนะคะถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ